ขอเอาสักแก้ว กาแฟคั่วบดคืออะไร หลายคนอาจจะรู้จัก แต่หลายคนไม่รู้ว่าจะกินยังไง บางคนเอาไปเคี้ยวเล่น ใช่แล้วครับ เคี้ยวแล้วถุยกากทิ้ง บางคนถามว่า คนๆกับน้ำเติมน้ำตาลนิดนึงดื่มได้เลยไหม ตอบเลยว่าได้ แต่กากมันจะติดคอ มันจะกลายเป็นกาแฟกากาก กาแฟคั่วบดไม่ใช่กาแฟสำเร็จรูปนะครับ แต่ถ้าจะกินไม่ยากหรอก กำตังไปร้านกาแฟสิ แต่ถ้าทำแบบนั้นบอกเลย คุณไม่ใช่คอกาแฟตัวจริง อยากเป็นตัวจริงต้องรู้จักวิธีชง มาดูกันจะชงวิธีไหนได้บ้าง วิธีแรก นี่คือกาแฟดริป ใช้แค่กระดาษกรองกับถ้วยกรอง วางบนแก้ว วิธีที่ 2 นี่คือกระบอกพันเจอร์ แบบเดียวกับที่ใช้ชงชา แต่ตะแกรงจะถี่กว่า วิธีที่ 3 นี่คือไซฟอนเครื่องชงแบบสุญญากาศ ชงแบบนี้มันน่าตื่นตาตื่นใจมาก วิธีที่ 4 นี่คือหม้อต้มกาแฟมอคค่าพอต ใส่กาแฟข้างบน ใส่น้ำข้างล่าง ต้มจนไอน้ำไปกลั่นกาแฟ เอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน อย่าลืมว่าทุกๆการชงจะเหลือกากกาแฟ ทิ้งกากกาแฟดีไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สาวๆเอาไปขัดผิวได้นะ รู้วิธีชงดื่มแล้วช้าอยู่ใหญ่ ลองแล้วจะรู้ว่ากาแฟคั่วบดให้อรรถรสมากขนาดไหน แค่นี้ก็เป็นคอกาแฟตัวจริงแล้ว มีคำถามอะไร คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร กดติดตามรอไว้ได้เลยนะครับ